เนี่ย
ดีเพื่อน
เพื่อกูหน่อยก็ได้น้องชาย
โอ้โหแหงนจนคอจะเคล็ดชิบหายเลยเหี้ย
เฮ้ยมันล้มหนึ่งแล้ว โอ้โหล้มเจ็บสองตัว
เอา
ก็เสียดาย
เอาไอตัวล้มมา เอา อีชิบหาย
โอ้ ตาแรกของวันโอ้ ขากูอ่อน โอ้
เอา
ดูจากทรงแล้ว โอ้
ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้ครับ
โอ้โห
ตายวิ่งไปงั้นอ่ะ
เลือดเหลือสี่
ตายเนี่ย
บะ
ขอโทษครับ
เราว่าเราเล่นแรงงานอื่นกันเถอะโอ้โห เลขเบิ้ลด้วย33